เวลาชนะชนะถี่ แต่เวลาแพ้ก็แพ้ถี่เช่นกันนะครับ เทรดไปเทรดมาเท่าทุนนะครับ สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ผมจะบอกพี่ๆเพื่อนนะครับว่าสามารถเกิดขึ้นได้เลยนะครับสำหรับเทรดเดอร์ทั่วๆไปเลยที่ชอบเทรด sideway นะครับ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งครับที่ผมเจอค่อนข้างบ่อยนะครับและสามารถแก้ไขได้แน่นอนนะครับเราลองมาดูนะครับว่าการที่เราเทรดเนี่ยในจังหวะ sideway เนี่ยโอกาสที่เราแพ้เนี่ยย่อมมีอยู่แล้ว แล้วโอกาสที่เราจะแพ้แบบถี่อย่างต่อเนื่องเนี่ยมีแน่นอนเพราะว่าการที่เราเทรด sideway เนี่ยตลาดมันค่อนข้างเทรดง่ายฮะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอช่วงสภาวะที่เป็นเทรนด์สักช่วงหนึ่งเจอช่วงสภาวะที่ตลาดไม่เป็นใจบางทีอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่ากราฟเนี่ยนะครับเทลงไปอย่างต่อเนื่องแต่เราไม่ยอม อ่าลองมาดูตัวอย่างนี้ครับสำหรับคนที่ชนะชนะถี่และแพ้และแพ้ถี่เช่นกันไม่ต้องห่วงครับเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เจอปัญหาเดียวกันแต่สิ่งที่วิธีการแก้ไขเลยก็เรียบง่ายมากทีเดียวนะครับอย่างเบื้องต้นเลยสมมติว่าเราชนะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ติดเลยชนะถี่มาก แต่เวลาแพ้ทีหนึ่งแพ้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับมันอาจจะเกิดมาจากเหตุหลายปัจจัยมากเลยอาจจะเกิดมาจากการที่เอ่อเราทำการเอ่อเข้า มันอาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยนะครับไม่ได้ยอมรับความเสี่ยงนะครับเรียกว่าไม่ยอมแพ้แล้วกัน บางทีสมมติว่ายกตัวอย่างนี้ครับมองยังไงก็เป็น sideway จริงไหมเนี่ยหน้าจอเนี่ยมองยังไงก็เป็น sideway มองสองทีก็ยังเป็น sideway มองรอบที่สามก็ยังเป็น sideway สมมติว่าผมเนี่ยโดน เอส แอล ไปแล้วหนึ่งรอบนี่ผมแพ้ครั้งที่หนึ่งแล้วนะและกราฟเนี่ยดันดึงกลับมาเปิดแท่งเขียวเลย สิ่งที่เกิดขึ้นในในตัวเราหรือจิตใต้สำนึกเนี่ยเราก็คงคิดว่าโอ้โหตลาดเล่นงานแล้วแน่นอนรอบนี้เสร็จแล้วเนี่ยกราฟก็เปิดแท่งเขียวบวกขึ้นไป สิ่งที่ตามมาเลยก็คือผมเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากที่จะเข้าใหม่อีกรอบเพราะว่ามองแล้วเนี่ยตลาดน่าจะยังเป็น sideway อยู่ที่เขาลงมาเมื่อสักครู่อาจจะลงมาเกี่ยว เอส แอล แล้วดึงกลับก็ได้ก็เลยเข้าไปในรอบที่สอง พอเข้าไปรอบที่สองปุ๊บกราฟไม่เป็นใจนะครับลงกลับมาโดน เอส แอล รอบที่สามเอารอบที่สองแล้วนะครับทีนี้เราก็เข้าเข้าใหม่เพราะว่าเอ้ยเห็นเนี่ยโซนรับเนี่ยน่าจะเป็นโซนรับสำคัญเลยสี่ชั่วโมงอ่ะเข้าใหม่อีกรอบนึงอ่ะเข้าไปปุ๊บ ลงมาโดน เอส แอล นี่ก็เป็นการแพ้รอบที่สามละ หรือว่าเห็นเหลือบไปเห็นโซนรับ day เข็มอีกรอบนึงก็ไปเข้า ก็แพ้อีกรอบที่สี่ นะครับหลังจากโดน เอส แอล นี่แหละครับก็เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่เทรดเดอร์ที่เทรดในจังหวะ sideway เนี่ยมักจะเจอกันอย่างต่อเนื่องเลยฉะนั้นวิธีการแก้ค่อนข้างเรียบง่ายมากเลยนะครับก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องยอมรับให้ได้นะครับว่าเราจะขาดทุนเท่าไหร่ตั้งแต่แรกแต่สองครับวิธีการที่เรียบง่ายกว่านั้นเลยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแพ้ให้คุณหยุดพักทันทีนะครับให้คุณหยุดพักเบรกทันทีและ คุณจะพบกับ pattern นี้เลยคือเวลาที่คุณชนะคุณจะชนะถี่แน่นอน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแพ้นะครับ คุณจะแพ้เพียงแค่นิดเดียวและกลับมาชนะอีกรอบสำหรับการเทรดนะครับผมจะพูดเสมอเลยว่าการเทรดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราเล่นโป๊กเกอร์เลย คุณไม่จำเป็นต้องเล่นทุกตาที่มีครับ แต่จงเล่นเฉพาะตาที่คุณมีไพ่ที่ดีที่สุดบนมือก็พอ และนี่ก็คือบทสรุปนะครับสำหรับการที่คุณจะหยุดพัก เพียงแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงและกลับมาลุยใหม่ แค่นี้พอร์ตของคุณก็จะเติบโตมากขึ้นแล้วนะครับ และยินดีกับพี่เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ลองใช้เทคนิคนี้และเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับใครที่อยากเทรดด้วยกันอยากเป็นส่วนหนึ่งของ Mozart Trading Club ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะ training และเราจะได้เป็นเทรดเดอร์ท่านหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตการเทรดของเราตลอดไปนะครับแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ